พี่นุชขานี่มาถึงช่วงจับจ่ายแล้วพี่นุชรู้ไหมว่าไอ้ปลาช่อนเนี่ยที่จะเลือกซื้อเขาเลือกกันยังไง
ค่ะ อืมมันเลือกยากเหมือนกันนะปลาเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเมนูที่จะทำในวันนี้เนี่ยมันมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่พร้อมกันหรือยังล่ะคะเดี๋ยวน้องชมพู่เนี่ยเขาจะพาไปดูวิธีการเลือกปลาด้วยแล้วก็ไปซื้อสมุนไพรต่างๆด้วยไปพบกับน้องชมพู่ค่ะในช่วงจับจ่ายค่ะ
เออ อ่า
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด
สวัสดีค่ะพี่อ๋อพี่นุชค่ะพบกับชมพู่เหมือนเดิมนะคะกับช่วงจับจ่ายที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะ แล้ววันนี้นะจ๊ะเมนูที่เราจะทำก็คือปลาช่อนลุยสวนแน่นอนค่ะปลาช่อนเนี่ยสำคัญที่สุดแต่มีวัตถุดิบอย่างอื่นที่เราจะต้องซื้อกันในวันนี้นะคะก็คือขิงตะไคร้มะม่วงหอมแดงกุ้งแห้งแล้วก็มะนาวค่ะแม่ค้าจ๋าหนูจะไปทำเมนูปลาช่อนลุยสวนอย่างเงี้ยมีวิธีการเลือกปลาช่อนยังไงไหมอะคะ
อ๋อเอาตัวที่กำลังดีกำลังพอเหมาะค่ะ
แล้วมีไข่กับไม่มีไข่สำคัญยังไงไหมคะ
มันแล้วแต่คนชอบค่ะบางคนก็ชอบกินทานไข่บางคนก็ไม่ชอบทานไข่
ถ้าไข่นี่ก็เหมาะกับแบบอีกเมนูนึงป่ะคะแต่ถ้าแบบลุยสวนไม่จำเป็นต้องมีไข่ก็ได้
ไม่จำเป็นก็ได้
โอเคเดี๋ยวให้แม่ค้าเลือกให้แล้วกันเนาะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะว่าน้องชมพู่กำลังเดินลันลาซื้อของอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญแน่ๆเลยแหมก็เพราะที่ตลาดสดที่นี่นั้นเขามีแต่ของใหม่ของสดอยู่ตลอดทั้งร้านค้าร้านขายก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดมาเดินจ่ายตลาดที่นี่แล้วรับรองได้ว่าจ่ายของครบทุกรายการแน่นอนค่ะ
ลันลาลันลาค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยขิงใหญ่มากๆนี่ขิงนี่ถ้าเวลาไปหั่นต้องปอกเปลือกไหมคะ
แช่น้ำก่อนแล้วปอกจะง่าย
แช่น้ำแล้วปอกง่ายหน่อยตัวนี้แหละค่ะเจ้าขิงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีประโยชน์มากๆเลยแต่ว่าจะมีประโยชน์ยังไงนะและมีแบบไหนบ้างไปดูกันค่ะ
ขิงเป็นทั้งสมุนไพรและเครื่องเทศค่ะ ซึ่งขิงแก่นั้นจะมีรสเผ็ดร้อนมากกว่าขิงอ่อน การทานจะช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อคลื่นไส้และช่วยรักษาอาการปวดประจำเดือนในช่วงก่อนหรือระหว่างมีประจำเดือนได้เป็นอย่างดี โดยใช้ขิงแห้งประมาณ 30 กรัม ต้มกับน้ำแล้วดื่มบ่อยๆ อาการปวดท้องนั้นก็จะเบาลงค่ะ
โอ้โห ร้านนี้กุ้งแห้งเยอะแยะตะแป๊ะไก่มากเลยค่ะอุ้ยคำโบราณมากเลยมีหลายแบบมากนี่ น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับปลาช่อนลุยสวนของเรากุ้งขนาดนี้แหละกำลังพอดีคำเลยทีเดียวตอนนี้วัตถุดิบของเราก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะเอาล่ะไปเข้าครัวกันได้เลยจุ๊บจิ๊บจ๋าทำเมนูปลาช่อนลุยสวนให้อร่อยนะคะเพราะว่าพี่ตั้งใจเลือกวัตถุดิบมากโดยเฉพาะปลาช่อนรับไปและทำให้อร่อยด้วยอย่าจะตามไปกิน สวัสดี
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
อุ้ยอ้าวสวัสดีครับ <laughs> พบกับเชฟจิ๊บอีกเช่นเคยนะครับกับช่วงตรุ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 งตุงบรรเลงครัวครับผมจะมาทำเมนูปลาช่อนลุยสวนครับ <laughs> แล้วผมก็ได้ปลาช่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการคัดสรรมาอย่างดีจากคุณชมพู่นั่นเองนะครับปลาช่อนอยู่ในมือผมแล้วเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะครับว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างไปดูเลยครับ
เมนูแนะนำสำหรับคนรักสุขภาพในวันนี้คือปลาช่อนลุยสวนนั่นเองครับส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดก็มีดังนี้ ปลาช่อน ขิง ตะไคร้ มะม่วงมะเขือเทศกระเทียมหอมแดง พริก กุ้งแห้ง ถั่วลิสงและมะนาวครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปบรรเลงครัวกับเชฟจุ๊บจิ๊บได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับขอแนะนำปลาช่อนสักนิดหนึ่งนะครับปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดทานง่ายก้างน้อยแล้วก็เนื้อนุ่มด้วยนะครับ <laughs> เรานำปลาช่อนเนี่ยมาผ่ากลางแล้วก็เอาก้างออกนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เอาล่ะจากนั้นนะครับเริ่มต้นด้วยการทอดปลาก่อนครับ ทอดปลากันครับ
แหมดูท่าทางของเชฟจุ๊บจิ๊บของเราในวันนี้แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะทำอาหารได้เอาละพอน้ำมันในกระทะร้อนจัดแล้วนั้นก็ค่อยๆย่อนปลาลงไปทอดให้เหลืองกรอบ
โอ้โหปลาลอยแล้วนะครับพอปลาลอยแล้วนะครับเราจะต้องเบาไฟลงสักนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับปลาจะลอยขึ้นมาเนื่องจากน้ำมันมันเดือดครับถ้าน้ำมันไม่เดือดปลาก็จะติดกระทะนี่แหละครับเทคนิค
ว้าวเป็นเทคนิคการทอดปลาให้เหลืองและกรอบนอกนุ่มในครับคือต้องรอให้ปลาลอยตัวขึ้นมาแล้วค่อยๆพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนั่นเอง
คราวนี้นะครับเราก็รอเวลาให้ปลาเนี่ยสุกแล้วก็กรอบก่อนนะครับ <laughs> การทำครัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับคุณผู้ชายก็ทำได้อยู่บ้านนะลองเข้าครัวกันบ้างนะครับเราจะรู้ว่ามันสนุกขนาดไหน
เมื่อได้ปลาช่อนที่ทอดสุกจนเนื้อเหลืองกรอบไปทั้งตัวแบบนี้แล้วก็มาเริ่มทำน้ำลุยสวนกันได้เลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนที่2นะครับเราก็มาลุยสวนกันดีกว่า <laughs> อย่างที่บอกนะครับสมุนไพรเนี่ยเยอะเพียบเลยเริ่มอย่างแรกครับตะแคร้ <laughs> ตะไคร้ นะครับใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ
ใส่สมุนไพรที่หั่นเตรียมไว้ทุกอย่างลงไป
และทีเด็ดนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมขั้นตอนนี้นะครับซอสลุยสวนใช้อะไรบ้างก็คือใช้มะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือครับเรามาเคี่ยวรวมกันเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเวลา5 นาทีครับแล้วก็จะได้ซอสลุยสวนแบบนี้นะครับใส่ลงไปเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ เครื่องเคียงลุยสวนของเราก็พร้อมแล้วนะครับ และปลาช่อนรออยู่แล้ว <laughs> เอาปลาช่อนมาลุยสวนกันเลยดีกว่านะครับ
คนให้เข้ากันแล้วนำไปราดที่ตัวปลาเลยครับ
เอาละครับถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะครับปลาแจ่แห่ <laughs> อาหารไทยแบบนี้นะครับ เราต้องกินกับข้าวไทยพันธุ์ดีๆ เอ้าข้าวสวยดีกว่าครับ <laughs> นี่ ข้าวสวยร้อนๆมาแล้วครับ ขออนุญาตชิมนะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับปลาเนี่ยกรอบกรึบเลย กรอบนอกนุ่มในเอ้ยและที่สำคัญนะครับ สมุนไพรเนี่ยเพียบเลย กัดไปตรงไหนโดนสมุนไพรตรงนั้น และต้องขอขอบคุณนะครับ ครัวแห่งนี้นั่นก็คือร้านแสนแซ่บนะครับ ห้างสุพิมพ์ชั้น 3 นะครับ อยู่ถนนสามเสนนั่นเองนะครับ และสัปดาห์หน้านะครับ เชฟจิ๊บเนี่ยจะเอาอะไรมาแนะนำหรือว่ามาทำให้คุณผู้ชมดูกันอีกนะครับ อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้นะครับ ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับอาปาแจ๊